จ๊างโพง นางผมหอม ตำนานบ่าเก่าล้านนา ผีโพง ผีบ่าเก่าของล้านนานั้น ต๋ามตี้ผมได้เล่าไปในต๋อนก่อนหน้านี้ก็เป๋นคน แต่แต๊ๆ แล้วผีโพงในล้านนาเฮาบ่ได้มีก้าคนเต้าอั้น ยังมีสัตว์ตี้เป๋นโพงได้ตวย สัตว์ตี้เป๋นผีโพงตี้คนส่วนใหญ่ฮู้จักกั๋นดีนั้นก็คือ แมวโพง แมวตี้ฮ้อง ในยามไม่ค่ำไม่คืน ด้วยเสียงอันเย็นยะเยือก เสียงดังก้องสวนก้องไฮ่ จ๋นละอ่อนน้อยตี้หลับอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมาไห้ เล่ากั๋นว่าแมวโพงนี้มันก็ตั๋วใหญ่มอกเสือ กิ๋นจิ๊นกิ๋นเลือดเป๋นอาหาร เป๋นตี้หวาดกั๋วของละอ่อนในสมัยก่อนยิ่งนัก แต่ในวันนี้จะขอยกเรื่องราวของค่าวซอล้านนาสมัยบ่าเก่า มีจื้อเรื่องว่า จ๊างโพงนางผมหอม หื้อท่านฟัง สมัยก่อนมีเมืองเมืองนึ่งจื้อว่าเมืองสลีรัตนา มีเจ้าเมืองจื้อว่าต๊าวพรหมทัต ต๊าวพรหมทัตคนนี้ก็มีพระธิดาคนนึ่ง จื้อว่านางสีดา อยู่มาวันนึ่งนางสีดาก็ได้ไปแอ่วป่าไล่เหล่ากับหมู่บริวารตังหลาย แล้วก็ได้พลัดหลงจากคนหมู่หั้น พระธิดาตี้หลงป่าอยู่ตั๋วคนเดียว ด้วยความอยากน้ำก็ได้เตียวไปในป่าเรื่อยๆ เพื่อเซาะหาน้ำกิ๋น ก็ได้ปะเข้ากับฮอยตี๋นจ๊างขนาดใหญ่ฮอยนึ่ง มีน้ำขังอยู่ในหั้น ด้วยความอยากน้ำจ๋นแทบจะเป๋นปิ๊ ก็ได้วักน้ำหั้นใส่มือแล้วดูดกิ๋นอย่างหิวกระหาย โดยนางบ่ฮู้เลยว่าน้ำตี้นางได้กิ๋นเข้าไปนั้น เป๋นเยี่ยวของจ๊างตี้เป๋นโพงได้เยี่ยวละไว้ เรื่องราวในค่าวซอนี้ก็เล่าเถิงจ๊างโพงตั๋วนี้ไว้ว่า มีจ๊างนึ่งนั้นเป๋นโพงผีสือ หากเขาเล่าลือว่าจ๊างโพงกล้า มันเซาะกิ๋นคนกู้หนลุ่มหน้า อยู่พนาดงตี้หั้น หลังจากตี้นางสีดาได้กิ๋นน้ำเยี่ยวของจ๊างโพงแล้ว บ่เมินเต้าใดนัก หมู่ทหารเสนาอำมาตย์ก็ได้ตวยมาปะ แล้วก็ปากั๋นเอานางปิ๊กบ้านเมืองไป พอปิ๊กไปได้บ่เมินเต้าใด นางก็เกิดมานขึ้นมา สร้างความแปลกใจ๋หื้อนางสีดากับเจ้าเมืองยิ่งนัก พอครบกำหนด 9 เดือนแล้ว นางก็ได้เกิดลูกแม่ญิงออกมาคนนึ่ง ลูกสาวคนนี้เป๋นคนตี้มีความพิเศษกว่าละอ่อนทั่วไปคือ มีผมตี้หอมยิ่งนัก หอมยิ่งกว่าเกสรของดอกไม้ หอมกว่าน้ำอบน้ำหอมใดในสมัยหั้น นางก็เลยได้ตั้งจื้อหื้อลูกว่านางผมหอม และต่อมานางก็ได้เกิดลูกสาวแหมคน จื้อว่านางแพงศรี เมื่อละอ่อนสองคนได้เติบใหญ่ขึ้น ก็ถูกเปื้อนฝูงล้อว่าเป๋นลูกบ่มีป้อ เป๋นลูกคนในป่าหิมพานต์ เป๋นลูกยักษ์ลูกมารเหียก้า สูเขาบ่ดีมาเล่นกับหมู่เฮาตี้เป๋นลูกคนเน่อ สองคนนี้ก็เลยปิ๊กไปฮบแม่ สืบสาวเต๊าความหาคนตี้เป๋นป้อ ตั๋วนางสีดาก็เลยได้เล่าเรื่องตี้นางหลงป่า และได้กิ๋นน้ำตี้ฮอยตี๋นจ๊างเข้าไป หื้อลูกตึงสองของนางได้ฟัง ครั้นเมื่อตึงกู้ได้ฟังแล้วก็มีความใค่ฮู้ใค่หัน มีความใค่ปะจ๊างตั๋วตี้เป๋นป้อ ก็เลยได้ปากั๋นลักหนีเข้าป่า เพื่อจะไปเซาะหาพญาจ๊างตั๋วตี้เป๋นป้อของเขานั้น ก็ได้ปะเข้ากับพญาจ๊างตั๋วนึ่งแต๊ มีรูปร่างสูงใหญ่ ตั๋วดำเลี่ยม สายต๋าดุร้าย จ้องผ่อมายังละอ่อนสองคนหั้น ต๋ามตี้ค่าวซอได้เล่าว่า ในกาละนั้นจ๊างโพงมาหัน ก็แผดเสียงดัง สำแดงฤทธิ์กล้า แล้วแล่นเข้ามา หวังกิ๋นหน่อหล้า แบ่งฤทธิ์มันแสนห้อง มันหมายจักกิ๋นสองญิงปี้น้อง คืนเฆี่ยนก้องเต็มดง แต่แล้วนางผมหอมก็ได้เอิ้นใส่จ๊างตั๋วหั้นว่า
ยั้งก่อนป้อเจ้า เฮาสองคนมาตวยเซาะหาป้อ ตี้เป๋นพญาจ๊างปกครองในป่าแห่งนี้ ตะเมินมาแล้วแม่ข้าเจ้าก็ได้กิ๋นน้ำตี้ฮอยตี๋นจ๊างเข้าไป แล้วเกิดเป๋นเฮาสองคนออกมา
พญาจ๊างได้ฟังดังนั้นก็ตกสะเกิด ยืนดึ้งไปสักกำ แล้วก็ได้ฮ้องหื้อละอ่อนสองคนนั้นขึ้นมานั่งบนงา นางผมหอมก็ได้อธิษฐานต่อเทพยดาฟ้าดินว่า ถ้ามันเป๋นลูกของป้อจ๊างแต๊ ก็ขอหื้ออย่าได้เป๋นหยัง แต่ถ้าแม่ของมันจุแล้ว ก็ขอหื้อแต่ต๋ายไปเหีย จะได้ป๊นตุ๊กข์ ว่าแล้วก็ปากั๋นล่นขึ้นงาของพญาจ๊างไป เมื่อละอ่อนตึงสองขึ้นมานั่งบนงาจ๊างได้ สักกำนางสีแพงก็ได้ตกลงมาต๋าย เพราะแต๊ๆ แล้วหั้นนางเป๋นลูกคน บ่แม่นลูกของจ๊างโพง พญาจ๊างได้หันดังนั้นก็ยับฉีกกิ๋นจ๋นบ่เหลือซาก แล้วก็ปาก้านางผมหอมนั้นเตียวเข้าป่าไป พอมาเถิงในป่าลึกก็ได้แป๋งอุโมงค์หินหื้อลูกสาวของมันอยู่ แล้วก็ได้ไปไล่ฆ่าคนเพื่อเอาเสื้อผ้าเข้าของมาหื้อลูกสาว พร้อมกับได้ลักเอาละอ่อนแม่ญิงมาเป๋นสาวใจ๊ นางผมหอมก็ได้อยู่ดูแลป้อตี้เป๋นจ๊างของมันไป จ๋นเวลาผ่านไป นางอายุได้ 16 ปี๋ กึ๊ดเติงสงสาร ใจ๋นางโศกเศร้า มีใจ๋มัวเมาหาจู๊ ว่าสัตว์ในไพรก็ยังได้ฮู้ สมสู่สร้างผัวเมีย กูนางนี่แหละวิบากสังเสีย เต้าได้อยู่เลียเงื้อมผาเต้าอั้น ในต๋อนนี้นางผมหอมก็ได้ใหญ่ขึ้นเป๋นสาว และกึ๊ดอยากตี้จะมีกู้เหียแล้ว วันนึ่งเมื่อนางไปอาบน้ำตี้ลำธาร ก็ได้เอาผมของตั๋วเก่าใส่ผอบแล้วก็ลอยน้ำไป ตี้เมืองแหมเมืองนึ่ง มีจื้อเมืองว่าเมืองล่าน้ำ มีต๊าวล่าน้ำเป๋นพระราชา พระราชาก็ได้มีพระโอรสพระองค์นึ่ง จื้อว่าเจ้าชายสิทธิเลิศ วันนึ่งเจ้าชายสิทธิเลิศไปแอ่วนอกเมือง ก็ได้เก็บผอบตี้มีผมหอมลอยตวยน้ำมา เมื่อเปิดผอบออกมาแล้วได้กลิ่นผมตี้หอมของสาวนั้น ก็เกิดความหลงใหล ใฝ่ฝันเถิงสาวตี้เป๋นเจ้าของผมกู้เมื่อเจื้อวัน มีความใค่อยากตี้จะออกไปตวยเซาะหาเจ้าของผมนี้ยิ่งนัก โดยตี้เจ้าเมืองห้ามจาใดก็บ่ฟัง เจ้าชายจึงได้ออกจากเมืองไปเพียงลำพัง เจ้าได้ลีลาไคลคลาคลาดแคล้ว เลียบน้ำแม่กว้างเดินดง จึงไปลอดต๊องแห่งห้องแขวงโขง เป๋นบ้านผีโพง องค์เจ้าพักหั้น ยังมีนางโพงคนนึ่งสอดดั้น มาหันองค์ธรรมหน่อพระ ใค่ได้เป๋นผัว ตั๋วสั่นจ๊ะจ๊ะ เพราะหันรูปเจ้าเฮางาม เมื่อเจ้าชายเดินตางผ่านมายังหมู่บ้านผีโพง ซึ่งตี้หมู่บ้านหั้นจาวบ้านกู้คนเป๋นผีโพงเสี้ยงหมด นางผีโพงคนนึ่งก็ได้ตั๊กเจ้าชายหั้นว่า
อ้ายบ่าวฮูปงามจะไปตางใดกาเจ้า มาพักกิ๋นหมากเมี่ยงบ้านน้องก่อน
เจ้าชายก็ได้ตอบไปว่า อ้ายจะฟ้าวไปเซาะหานางผมหอม นางโพงได้ฟังดังนั้นก็บิดงอดบิดแงด พับต๋ายิบๆ แล้วก็จี๊มาตี้อกของมันบอกว่า
ก็น้องเนี่ยก่ะ นางผมหอม
เจ้าชายได้ฟังดังนั้นก็สะดุ้งตกใจ๋ แล้วก็ได้ขอผ่อเส้นผมเพื่อเป๋นหลักฐาน นางผีโพงก็ได้จั๊กผมของตั๋วเก่าออกมา เหม็นสาบโอเน่าตึง เส้นผมหยาบป๋ายงอนผ่อยังหางนก มีสีเหลืองอ่อยผ่อยังเอาขี้มาตา เจ้าชายได้หันจาอั้นก็ฮู้ตันใดว่าบ่ใจ้นางผมหอมแน่ๆ แล้วก็เลยฮีบเดินทางต่อไปโดยบ่ได้หยุดตี้หั้น นางผีโพงก็โขดฝังใจ๋ยิ่งนัก ครั้นเมื่อเจ้าชายเดินทางต่อไป ลึกเข้าไปในป่าแหมหน้อย บ่ไก๋เต้าใดนัก ก็ได้ปะอุโมงค์หินตี้นางผมหอมอาศัยอยู่ ต๋ามตี้ในค่าวซอเล่าว่า คันตะเกสีมีโสมนัส ว่าสาธุเจ้าตวยมา นับแต่วันนั้นน้องเอาเกศา ไหลน้ำคงคา คองหาหน้าเจ้า บัดนี้สมหวังได้หันกู้เฝ้า ก็เป๋นบุญเฮาแน่คัก เลยได้เฟือแฝงพันแพงเฟือฟัก ตี้ในแห่งอุโมงค์หั้น เจ้าชายจึงได้ตกลงปลงใจ๋จะอยู่กิ๋นกับนางผมหอมเป๋นผัวเมียอยู่ตี้หั้น เมื่อพญาจ๊างปิ๊กมาก็ได้สาบกลิ่นคน มันก็ได้ส่งเสียงฮ้องก้องแล่น ฟาดงวงไปมา นางผมหอมจึงได้บอกแก่ป้อมันว่า
ป้อเจ้า บ่มีมนุษย์คนใดตี้จะมาเถิงตี้นี่ได้แน่
จ๊างโพงก็เกิดสงสัย แต่ก็ยับบ่ได้ไล่บ่ตัน ก็เลยป่อยๆ ไป จ๋นเวลาผ่านไป 7 ปี๋ ตึงกู้ก็ยังฮักอยู่กิ๋นตวยกั๋น จ๋นมีลูกสองคน จื้อว่าเจ้าศรีลากับนางสุชาดา ในวันนึ่งสี่คนป้อแม่ลูกก็เกิดก้ายชีวิตในป่าในดอย ชีวิตตี้ต้องอยู่อย่างหลบๆ ซ่อนๆ ก็เลยปากั๋นหนีออกมา เมื่อพญาจ๊างโพงฮู้ก็ไล่ตวยมา ตึงสี่ก็ได้ปากั๋นหนีขึ้นไปอยู่ป๋ายดอย พญาจ๊างได้หันดังนั้นก็โขดยิ่งนัก แล้วก็เอาหัวพุ่งจนดอย เสียงดังลั่นป่า จ๋นพญาจ๊างหมดแฮงยอบลงไป ก่อนพญาจ๊างจะต๋าย ก็ได้ฮ้องนางผมหอมลูกฮัก มาถอดเอางาวิเศษของป้อติดตั๋วไปตวย แล้วพญาจ๊างก็ได้สิ้นใจ๋ ณ ตี้หั้น หลังจากตี้ถอดเอางาวิเศษไปแล้ว ตึงสี่ก็ได้เตียวเลาะดอยไป จ๋นมาเถิงยังแม่น้ำแห่งนึ่ง นางผมหอมก็ได้เอางาวิเศษโจ้งลงน้ำไป ก๋ายเป๋นเฮือลำใหญ่ แล้วก็ปากั๋นล่องตวยน้ำมา ก๋ายมาตางหมู่บ้านของนางผีโพง เจ้าชายสิทธิเลิศก็ได้สั่งลูกเมียว่า หากได้ยินเสียงหยังห้ามเอิ้นตอบ ถ้าหันหยังลอยมาก็ห้ามเก็บเด็ดขาด เพราะอาจจะเป๋นนางผีโพงแป๋งก๋ายมาก็ได้ พอเฮือลอยก๋ายไปได้สักกำ ก็มีดอกบัวดอกนึ่งหักลอยตวยก้นเฮือมา ละอ่อนตึงสองก็มีความใค่ได้ดอกบัวยิ่งนัก นางผมหอมหันจาอั้นก็เลยก้มเก็บหื้อลูก พอเก็บได้บ่ตันเอาขึ้นมา บัวหั้นก็ก๋ายเป๋นนางผีโพง จั๊กแขนนางผมหอมตกน้ำไป แล้วแป๋งก๋ายเป๋นนางผมหอมขึ้นมานั่งบนเฮือแตน เมื่อเฮือวิเศษล่องมาเถิงเมืองน้ำล้า เจ้าชายกับลูกก็ปานางแป๋งนั้นเข้าเมืองไป โดยนางแป๋งหั้นได้ฮ้องเอาขวัญของนางผมหอมติดมาตวย ทำหื้อบ่มีใผฮู้เลยว่านางตี้ติดมาตวยนี้เป๋นนางผีโพง แต่ต่อมากู้คนก็เกิดสงสัย เพราะว่านางผมหอมคนนี้มีพฤติกรรมแปลกๆ เยียะอะหยังก็บ่เหมือนคนทั่วไป ยามใส่สิ้นก็ปิ้นเอาตังบนลงตังลุ่ม ยามใส่เสื้อก็ปิ้นตังในเป๋นตังนอก จ๋นวันนึ่งเจ้าชายสิทธิเลิศก็ได้ขึ้นเป๋นพระราชา โดยได้ออกอุบายปาลูกตึงสองเข้าไปในป่าเพื่อเซาะหานางผมหอม โดยอ้างว่าจะไปออกฮบ ตึงสี่คนป้อแม่ลูกก็ได้ปะกั๋นในป่าแหมเตื้อ สภาพของนางผมหอมในต๋อนนี้บ่ใจ้คนเก่าแหมแล้ว นางในต๋อนนี้ผ่อไปผ่อมาผ่ออย่างผีซุกห้วย เมื่อได้หันลูกกับผัวก็ได้ลักผกผ่ออยู่ไก๋ๆ บ่กล้าเข้ามาหา แล้วพอเขาเข้ามาใก้ก็ล่นหนีไปซุกยังปื๊นเก๊าไม้ใหญ่ ลูกตึงสองก็ได้ล่นตวยไปแล้วจุว่าจะขอไซผมหื้อแม่ แล้วก็ลักเอาผมของแม่นั้นปันฮากเก๊าไม้ไว้บ่หื้อนางหนี พร้อมกับเอิ้นหื้อป้อเข้ามาหา สิทธิเลิศราชาก็ยังฮักนางอย่างเก่า บ่เกยกึ๊ดรังเกียจนางแม้แต่น้อย ในจังหวะนั้นก็เป๋นจังหวะตี้เหล่าเสนามาตย์วางแผนจุนางผีโพงออกไปฆ่าสำเร็จพอดี นางผมหอมก็ได้ขวัญปิ๊กคืน ทำหื้อผมของนางปิ๊กมามีกลิ่นหอมอย่างเก่า พระราชาจึงปุ้งเข้าไปสวมกอด แล้วก็ได้ปานางนั้นปิ๊กนครน้ำหล้าไป เมื่อสี่กษัตริย์นิวัตพระนครแล้วก็ใจ๊ชีวิตอยู่ฮ่วมกั๋นอย่างมีความสุข พอพระราชากับพระราชินีผมหอมได้เฒ่าลง ก็ได้อภิเษกลูกสองคนหื้อเป๋นผัวเมียกั๋น ปกครองนครน้ำหล้าต่อไป นี่ก็เป๋นค่าวซอฉบับบ่าเก่าเรื่องจ๊างโพงนางผมหอม ก็มีตึงฉบับของล้านนา สิบสองปันนา ของไตลื้อ แล้วก็ของตางอีสาน ตี้มีเรื่องราวเล่ามาในทำนองเดียวกั๋น ซึ่งก็เล่าว่าถ้ำตี้จ๊างได้แป๋งหื้อลูกสาวอยู่นี้ อยู่ตี้จังหวัดเลย หากท่านฟังแล้วประทับใจ๋ก็ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องอ้ายทีขี้เล่าตวยนะครับ